สวัสดีครับ สวัสดียาม ดึกครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณสองทุ่มแล้วครับ สองทุ่มกว่าๆนะครับ แล้วก็มาถึง อ่าปตทนะครับ จอดแวะปั๊มนะครับ พักรถนะครับ พักรถอยู่ที่ ปั๊ม แก่งคอย โอ้ย ไม่ใช่แก่งคอยสิ อ่า อะไรนะ วัง วังน้อย ไม่หรอ วังน้อย ปตทวังน้อยครับ อยุธยานะครับ โอ้โห นี่ครับ รับลูกชายกลับบ้านครับผม <laughs> ก็มาเรื่อยๆครับ ขับเร็วไม่ได้ครับผม ไม่ได้ขับเร็วเท่าไหร่ครับ มาเรื่อยๆนะครับ หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงได้อยู่ กะว่าจะถึงบ้านนี่น่าจะเช้าพอดีนะ <laughs> คิดน่าจะเช้าพอดีครับ นาย จะนั่งอะไรตรงนั้น ขึ้นแบงค์แล้วบนมันร้อน นี่ครับ มาสองคันครับ แวะกินข้าวก่อนพี่น้อง ซื้อข้าวเซเว่น โอ้ย เสียดายจนดูอะ ซื้อหนึ่งเจ็ดหก ออกหนึ่งศูนย์หกใช่เลย นี่ครับ เดี๋ยวพาชมภายใน เบรกหลังเบรกหลังมันไม่ค่อยติด นี่ครับข้างใน อ่ะเปิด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 ทั้งหมดเลย อืม นี่ครับ ถือว่าสวยงามนะครับ อันนี้ก็ไฟห้องเครื่องเสียง ถามว่าขับยากไหม มันก็ ยากกว่ารถ ปกติธรรมดาเราแหละ แต่มันก็ถือว่าโอเคครับ ก็ไม่ถึงกับ อ่า ยากมาก <laughs> ก็พอไปได้ครับผม ไปเรื่อยๆครับ ไม่รีบ
อ๋ออันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ อ๋อนี่คืออะไรอ่ะ
ครับ นี่เอาไว้ใส่อันนั้นแหละ เอาไว้ใส่อันนี้ อันนี้ตัวค้ำ ก็กะว่าถึงบ้านก็ลุยเลยครับพี่น้อง กะว่าถึงบ้านลุยเลย โอ้ ได้ที่นอนสบายเลย แต่แต่ห้องดนตรีจริงๆนี่แค่นี้เองนะ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ห้องดนตรีจริงประมาณฮะ ไลฟ์บอก เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้ไม่มีเบรกมือด้วย โทษอ่ะ ตะปูอ่ะ เดี๋ยว โอ้มงดำหิวข้าวแล้วมั้งมงดำเนี่ย
นะ
หิวข้าวแล้วมั้งนี่
โอ้
ข้าวเซเว่น <laughs>
เราไม่รู้จะกินอะไรเรากินข้าวเซเว่น
กะว่าถึงบ้าน กี่ทุ่มครับเนี่ย
ตอนนี้ก็สองทุ่มสี่สิบ ตีไปเลยครับตีสอง
ที่สอง
ตีสองตีสามนั่นแหละ
อืม
ตีสองตีสามจะเตลิด
แล้ว ว่าจะเตลิดไปเอาเครื่องปั่นนี่ยังไงนี่
เตลิดไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับวิ่งสองสี่ไปเลยเนาะ
เตลิด สองสี่ไป
ใช่ไหม เพราะว่ามันต้องไปเอาเครื่องปั่นครับถ้าไม่งั้น
ถ้าไปเอาเครื่องปั่นก็ให้เขาเข้าบ้านก่อนก็ได้
อ๋อ เดี๋ยวดูก่อนเนาะ ถ้ามันไม่ไหวก็ต้องเข้าบ้านก่อน ก็พรุ่งนี้ก็น่าจะถ้าไม่ไหวจริงก็ต้องเอารถนี้ไปเอาเนาะ เออเอารถนี้ไปใส่แล้วถอยรถนี้ได้อยู่เนาะ
ได้
ง่ายอยู่ แต่ต้องเดี๋ยวโทรถามเท่าแก่ก่อน
หาที่กว้างๆก็ถอยคันนี้วิ่งเข้า
เนาะ ใช่ครับ
ได้อยู่
แม่เข้าซื้อข้าวครับ แม่ไปซื้อข้าว ไม่ต้องไปแล้ว นี่ครับ ท้ายไฟท้ายติดหมดนะผมสวยงาม ถูกใจมิวสิกเลยครับ ถูกใจมิวสิก มิวสิกก็ชอบอะไรนะ ลูฟี่ลูฟี่ มองเพลินๆก็รถทัวร์แหละพี่น้อง มองเพลินๆก็รถทัวร์แหละครับ โอ้ อลังการมากครับอู่เขาออกแบบแบบโอ้โหสุดยอดมากเลยครับ อู่โมเดิร์นบัสนะครับ นี่ครับ ก็เรื่อยๆครับพี่น้อง ไปไม่รีบเท่าไหร่ครับ ประมาณวิ่งได้ประมาณหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะว่า อ่าเนื่องจากยางมันยางมันเล็กด้วยครับผมต้องไปเปลี่ยนยางใหม่แล้วก็เบรกมันเบรกหลังไม่ติดด้วยครับ เลยต้องไปเรื่อยๆนะครับมันติดแต่เบรกหน้านะ ทางอู่บอกว่าต้องไปเปลี่ยนพวก หม้อลมหม้ออะไรใหม่เดี๋ยวค่อยทำ นายระวังรถนะครับ เอ้าไฟนี่คือบติดล่ะ อันนี้ไม่ติดละน้อง โอ้นี่ สายมันหลวมบอก มามามา ไว้งั้นแหละ ปิดไฟ ความสูงก็สามเมตรแปดสิบครับผมความสูงครับสามเมตรแปดสิบ จากพื้นเลยนะครับ จากพื้นสามเมตรแปดสิบ เงาดีครับสีเขาเงาดีมากเลย ผมชอบกระจังหน้าโอ้โหออดี้อะไรนะ ออดี้ใช่ไหม โคตรโหดอ่ะ แต่ไฟมันต่ำไปผมอยากได้ไฟสูงกว่านี้มันตั้งยังไงนี่ ตั้งได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวหาที่ตั้งก่อน ไฟมันต่ำไปนะ มันมองไม่ค่อยเห็น ตั้งตรงไหน น็อตแถวนี้บ่ นี่ก็จะเป็นรอยฝุ่นไม่ได้เช็ด พรุ่งนี้ครับเจอกันแน่นอนครับผมใครอยากชมตัวจริงก็ อ่า คอยแวะมาชมที่บ้านนะครับผม ใครสนใจงานติดต่องานก็ติดต่อได้ครับ Facebook มงคลซาวด์ครับผมแล้วก็เบอร์โทรศูนย์ แปด หก แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด แปด เก้านะครับ มาไหนมามาปิดก่อนนะครับปิดก่อนครับ นี่ครับ นะครับตามนี้เลยนะครับเบอร์โทรติดต่อ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผม เดี๋ยว พักทานข้าวเสร็จก็ค่อยเดินทางกันต่อครับผม เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ